มาหรือยัง อื
ใช่ใช่
ม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทั้งหมด สามพัน คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
เวอร์มาก
อ่ะ วันนี้เรามีสาระกันนะฮะ เช็คไมค์ได้ไหม ไมค์มันดังหรือเปล่า
เอ๊ะมีคนเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณปาปุ้ย
สวัสดีครับ คุณปาปุ้ยใช่ไหม
คุณ
เข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจให้หน่อยนะครับ
นี่สิง
<laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสัก ยี่สิบ คนแล้วกัน วันนี้เรามีสาระดีๆ ให้พวกเรานะครับ เอาไปใช้กันได้ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ คุณมนทิพย์นะครับ โอเค ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กดหัวใจให้หน่อยนะครับ เฮ้ย อ่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ หมอต่อ
วันนี้เราอยู่กันที่กุยลิ้มฮึ้งนะสาขาเยาวราช
โอเค ครับ ร้านเราก็เป็นร้านยาจีนนะครับ แล้วก็มีหมอจีนนะครับ
ใช่
คอยตรวจนะครับ แล้วก็ขายสมุนไพรจีนด้วยเนาะ
สวัสดีครับคุณพีค
สวัสดีครับ อ่ะ ขณะนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับ ทุกคนกินข้าวกันหรือยัง ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ อ่า อ่ะ ขอบคุณมากครับคุณต่อครับ อ่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว สิบสอง คนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอวันนี้ เรามีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรจีนนะครับ หัวข้อเรื่องกินอาหารเป็นยา กินยาเป็นอาหาร อืม โอ้ หมอหล่อ ขอบคุณครับ คุณกรณ์ใช่ไหมครับ คุณกรณ์ อ่า เข้ามาแล้ว โอเค ไหนทุกคนวันนี้กินข้าวอะไรกันบ้างครับ มีบำรุงผู้ชายไหมแบบแคปซูลข้าวต้มของมีครับ เรื่องบำรุงผู้ชายเนี่ยคือต้องบำรุงไตครับ มันจะเป็นยาสมุนไพรของตำรับอากงเลยนะฮะ กินถ้าไตเราแข็งแรงเนี่ย สมรรถภาพของผู้ชายเราก็จะแข็งแรงนะครับ อืม สวัสดีครับ ถ้าเป็นคนลมในท้องเยอะ ท้องผูกบ่อย อ่ะ เดี๋ยววันนี้รอฟังนะครับ ว่าเราจะกินอาหารกินอะไรที่ทำให้เราเนี่ย ท้องผูกเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
มีลมน้อยลงนะครับ
เอาเลยไหมพูดเลยไหม
มาพูดเลย
อ่ามา
อืม อ่ะ วันนี้นะครับ
จะมาแนะนำสมุนไพรที่เป็นอาหารที่เรากินเป็นประจำเนาะ
คือ อืม โอเค อ่ะเคยได้ยินไหมครับ คือหลายๆคนเนี่ย มีมีความกังวลที่จะกินเรื่องของสมุนไพร กินนั่นกินนี่แล้วกลัวตับไตจะพังนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าคือสมุนไพรเนี่ยคือมันก็มาจากพืชผักทั่วไป มันก็คืออาหารที่เรากินนั่นแหละครับ
อืม
แต่หมายความว่าอาหารตัวไหนที่กินแล้วเนี่ยมีฤทธิ์ในการปรับสมดุลร่างกายบำรุงร่างกาย
อ่ามีฤทธิ์ทางยาด้วย
ใช่ อ่ะวันนี้ ผมจะมีสมุนไพรตัวหนึ่งนะฮะให้ทุกคนดูว่ามันคืออะไร
ลองทายกันมาสิ
ทายกันดูฮะ อันนี้ ตอนนี้โลเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอันนี้คือลำไยแห้งนะครับ
อ่าเป็นลำไยแห้งลำไยสีทอง
ลำไยแห้ง อืม ลำไยแห้งอะครับ คือนอกจากมันจะอร่อยแล้วเนี่ย คือมันจะมีฤทธิ์ก็คือช่วยการนอนหลับ นะครับ ช่วยบำรุงให้ร่างกายเนี่ยมีแรงบำรุงม้ามกระเพาะอาหารให้แข็งแรงนะครับสำหรับคนที่มีเป็นลมในท้องเยอะตัวนี้ก็จะลำไยเนี่ยก็จะช่วยบำรุงม้ามกระเพาะอาหารให้แข็งแรงด้วย
ใช
นะครับแต่ว่าลำไยเนี่ยถ้าเราจะกินเนี่ย
่
กินในถึงปริมาณที่ร่างกายรู้สึกว่ามันมีฤทธิ์อะครับ มันต้องกินปริมาณมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลำไยแห้งของเราเนี่ย เอ่อจะมา ทำเป็นตำรับยานะครับ จะช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้ประสิทธิภาพลำไยเสริมฤทธิ์ได้ดีขึ้น เนาะ นะ อย่างตัวนี้คืออะไรครับ อ่า ไหนใครตอบถูกอร่อยด้วยง่ายๆด้วย อันนี้ก็คือ
อันนี้คือพุทราแดง
พุทราจีน พุทราแดง
อ่ะ
อ่า ตัวพุทราแดงก็คือจะมีฤทธิ์บำรุงกระเพาะอาหารนะครับให้แข็งแรงแล้วก็ช่วยในการนอนหลับได้ดีอีกด้วยอืม อย่างนี้ตัวนี้
ตัวต่อไป อันนี้คนน่าจะรู้จักกันเยอะนะอยู่ในชุดตุ๋น
อืม
เอาไปตุ๋น แกงใส่แกงจืดใส่ต้ม
อ่า ตัวนี้เรียกว่าเก๋ากี้แดง
ใช่
นะจริงๆเก๋ากี้เนี่ยมันจะมีหลายพันธุ์มากเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันน่ะนิยมกันเอามากินกันก็คือ
มีเกากี้แดงเกากี้ดำเนาะ
ใช่เก๋ากี้แดงเนี่ยสีแดงเนี่ยจะมีฤทธิ์บำรุงหัวใจ
อืม
แต่ถ้าสีดำเนี่ยจะมีฤทธิ์บำรุงไตเป็นหลัก
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือ กินบ่อยๆแต่ปริมาณที่พอดีนะเพราะว่ามันมีน้ำตาลมันจะหวานกินมากๆร้อนในได้เหมือนกัน
ใช่ กินครั้งหนึ่งประมาณกี่เม็ดได้ครับหมอที
กินครั้งหนึ่งก็ประมาณเนี้ยกำหนึ่งประมาณนี้ กินเข้าไปเลย อ่าหรือว่าอาจจะมาชงชากินก็ได้ นะครับ อีกชื่อหนึ่ง ทุกคนรู้จักโกจิเบอร์รี่ไหม
อ่า
นี่แหละโกจิเบอร์รี่แต่เราเรียกว่าเก๋ากี้
อ๋อภาษาอังกฤษคือโกจิเบอร์รี่เนาะ
ใช่ใช่ เนาะมันก็คือเบอร์รี่มันคืออาหารทั่วไปนี่แหละ
อืม
แต่ไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเรากินปริมาณมากมันก็ทำลายร่างกายเรา นะครับ
ก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม
ใช่ เนาะ อ่ะเอาอย่างตัวถัดไปแล้วกัน ทุกคนคงจะรู้จักหรือเปล่า <laughs> อันนี้ เห็นไหม
เอาไปเชื่อมได้ใส่ขนมหวานเคยเห็นไหมขนมหวาน
หน้าตา อ่าใครเคยกินเชงซิมอีบ้าง น้ำลำไยใส่ รากบัว
อ๋อ
อ่าน้ำรากบัวเนี่ยก็จะมีฤทธิ์บำรุงปอดให้แข็งแรง คนที่เป็นภูมิแพ้คนที่ปอดร้อนง่ายอะครับ กินลำไยเป็นกิน
รากบัว
เอ่อรากบัวเป็นประจำนะครับก็จะช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยด้วย แต่ว่า รากบัวที่เรากินกันอ่ะจะเป็นรากบัวที่อยู่ในขนมหวานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นรากบัวกับน้ำตาลผสมกัน ก็จะทำให้หวานแล้วก็กินแล้วเนี่ยอาจจะ เป็นเบาหวานได้ถ้ากินมากนะ
อืม
อืม ก็ ถ้าแนะนำกินก็คือเป็นน้ำรากบัวเลยน้ำรากบัวนี่ก็ใส่น้ำตาลกรวด
อืม อ่ะราก รากบัวเฉยๆไปต้มได้เลย
ก็ได้ครับ ใส่น้ำตาลกรวดนิดหน่อยก็โอเค เนาะหรือว่าเราจะไปหาซื้อกินน้ำรากบัวก็ได้
อืม
อืม นะครับ
อ่ะตัวต่อไป
อ่ะตัวต่อไปเมื่อกี้มีคนถามว่าท้องเสีย
ลมในท้องเยอะ
อารมณ์ในท้องเยอะ
อ่ะ
ลมในท้องเยอะคือเกิดจาก ร่างกายเราเนี่ยระบบย่อยอาหารมันไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารอะไรบ้างที่มีฤทธิ์ไล่ลมในท้อง อ่า
เออ
อันอันดับแรกก็คือที่เรารู้จักกันก็คือขิง ขิงอันนี้คือจะเป็นขิงแห้งนะแต่ว่าขิงที่เรากินกันก็จะเป็นน้ำขิงก็ได้ครับ
ไม่ขิงสดอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้ขิงสดก็ได้ ขิงอ่ะนอกจากจะมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างอุ่น นะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยขับความชื้นความเย็นในร่างกายได้ดี คนที่กลางคืนเนี่ยชอบแบบ เจอแอร์ไม่ได้ แล้วก็ชอบปวดกลางคืนอ่ะคือร่างกาย
ทนหนาวไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเนาะ
อ่าก็ได้ พวกนี้ถ้าเรากินน้ำขิงก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เราหลับสบาย แล้วก็พวกอาการปวดเนี่ยก็จะทุเลาลงเพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะทำให้ ร่างกายเราปวดมากขึ้น นะครับอ่ะปลายประสาทอักเสบ ถ้าปลายประสาทอักเสบเนี่ยจะเป็นเฉพาะและจะเป็นเรื่องเป็นโรคทางระบบประสาทตรงนี้ครับแนะนำเข้ามาลองตรวจดูก่อนได้นะครับบางทีการอักเสบในร่างกายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับอาจจะเกิดจากเรื่องระบบประสาทจริงๆเรื่องเลือด เรื่องการไหลเวียนอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่ากลุ่มอาการอื่นๆที่เป็นร่วมด้วยมันคืออะไรบ้างเนาะ
ใช่
เข้ามาได้นะครับที่ร้านยากุยลิมฮึง นะครับอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงฮะ
อืม
อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเฮงเจียหรือว่าเอาชื่อร้านไป search ใน Google Map ก็จะขึ้นเลย มาตาม
ใช่
map ได้เลยครับ
ครับยินดีนะครับ โอเคไว้เจอกันนะครับคุณอ้อย
เจอแอร์เย็นๆนะ
เจอแอร์เย็นๆใช่ไหมครับแสดงว่าร่างกายเนี่ยขาดแรงไฟ
อ่า
นะครับขาดพลังงานแรงไฟที่จะต่อสู้กับความความเย็นในร่างกายซึ่งจริงๆแล้วความเย็นเนี่ย ถ้าเป็นกลางวันก็อาจจะเจอแอร์ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ในในในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยอากาศมันจะมีการเย็นด้วยแล้วเรายิ่งเปิดแอร์ด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นเย็นกับเย็นมาเจอกัน นะครับ
ใช่มันก็จะยิ่งเย็นมือเท้าเย็นเนาะ
อ่าแล้วนี่อาการเย็นเนี่ยอาการหอบกำเริบหมายความว่าอะไรความเย็นเนี่ยไปสะสมที่ปอดเรา นะครับปอดเราเย็นเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเอ่อมีการ ส่งส่งผ่านออกซิเจนไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับก็คือแนะนำนะก็คือแบบต้องปรับสมดุลร่างกายนะครับ
อืม
เข้ามาตรวจดูก่อนได้เนาะ อืม
สวัสดีครับวันนี้หมอที่สวยๆไม่อยู่แล้วครับเอ้ยคุณเบนซ์
ไอ้
ใช่คุณหมอมาดาหรือเปล่า
<laughs> อ่ะ เนาะ อ่ะ วันนี้มันจะมีขนมที่อร่อยมากที่ผมชอบกินเอามาดูหน่อยอ่ะตัวนี้ อ่ะสังเกตไหม อันนี้คือ มะนาวน้ำผึ้ง
เปลือกมะนาว
นะครับ ตัวเนี้ยเราสังเกตดูว่าแค่เรายังไม่กินนะ เนี่ย รู้สึกว่า ชุ่มคอแล้ว แสดงว่ามะนาวจะมีฤทธิ์อะไรบ้างมีความเปรี้ยวใช่ไหมครับกับความหวาน
มีความเปรี้ยวมีวิตามินซี
อ่าความเปรี้ยวความหวานในในทางแผนจีนเนี่ย จะเรียกว่าส่วนการหัวอิน ส่วนการคือส่วนคือเปรี้ยว การคือหวาน ส่วนกับการเนี่ยเปรี้ยวหวานเนี่ยทำให้เกิดยิน ยินเนี่ยก็คือความชุ่มชื้นในร่างกายแล้วทำไมเรากินพวกพวกนี้ครับ ถึงชุ่มคอ อ่า นะครับ
ไซนัสรักษายังไงคะ
ไซนัสนะใช่ไหมครับไซนัสรักษายังไงคือโรคไซนัสเนี่ยมันจะเป็น โรคที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจาก ปอดเราเนี่ยมีการสะสมความร้อนกับความชื้นมากไป
อืม
แล้วมีการแบบติดบางทีอาจจะมีการติดเชื้อด้วยต้องมาดูว่าเอ้ย เป็นมากน้อยแค่ไหน นะครับ คือถ้าไซนัสพวกนี้เรื่องของยาจีนเนี่ยการปรับสมดุลร่างกายเนี่ยดีมาก นะครับแต่ว่าต้องมาตรวจมาดูก่อนนะ
อืม
อืม
พี ซี โอ เอส รักษาได้ไหมคะ
รักษาได้แน่นอนครับ พี ซี โอ เอส นี่คือเป็นโรคที่ถ้าในทางพวกโรคเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับในทางแผนจีนจะมีการปรับเรื่องเลือดแล้วก็การแก้สาเหตุของการเกิด พี ซี โอ เอส เนี่ยเราต้องแก้ที่ต้นเหตุของการเกิดโรคนะครับ
อืม
เนาะเพราะมันไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปรับต้นเหตุนะครับเหตุเนี่ยก็ทำให้ทำให้เกิดผลก็คือ พี ซี โอ เอส ซ้ำๆแบบนี้มันก็จะมีการแบ่งตัวใหญ่ขึ้น
อืม
แบบนี้ครับ เนาะมัน พี ซี โอ เอส ก็คือ ถุงน้ำในรังไข่หลายใบ คำว่าหลายใบคือมันก็สามารถเพิ่มจำนวนได้มากขึ้น
ในทางแพทย์แผนจีนมองโรคนี้ยังไงในมุมมองของแพทย์แผนจีน
นั่นเอง ก็จะเป็นเลือดเนี่ยไม่สมดุลเลือดไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะ พี ซี โอ เอส คือประจำเดือนเนี่ยมัน ไม่มาไม่ปกติอยู่แล้ว เนาะก็ต้องปรับเรื่องพฤติกรรมด้วยปรับเรื่องประจำเดือนด้วยปรับสมดุลร่างกายด้วย นะครับ อืม
ต้องรักษายังไงคะ
ก็แนะนำรักษาคือ ในทางแผนจีนก็จะเป็นยาสมุนไพรจีนครับ
เป็นการทานยาต้มเพื่อปรับสมดุลจากภายในเนาะ
ไม่ใช่ ครับผม <laughs>
อยากลดน้ำหนักค่ะ
อย่าลดน้ำหนักใช่ไหมอ่ะวันนี้จะมีสมุนไพรที่ สามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้ นะครับ ก็จะเป็นพวก อย่างนี้ อ่า ตัวนี้ทุกคนคงเคยเห็นแหละ อยู่ในชุดตุ๋น
อ่ะ
นะครับ แผ่นๆแบบนี้
ส่วนใหญ่เอาไปตุ๋นยาจีน
อ่า
ถ้าเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่าหวยซัว
ห่วย
แต่ถ้าจีนกลางเรียกว่า
ห่วย
ซานเย่า
อืม สันเย่า อย่างนี้ ตัวเนี้ย รู้ไหมมันคืออะไรหมอต่อ มันมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน มันคือมาจากธรรมชาติแน่นอน
อ่า
อ่า ตัวเนี้ยมันก็คือเป็นพืชคล้ายๆหัวมันนะครับ คล้ายๆมันสำปะหลังนะครับ เนี่ยมันอยู่ใต้ดินเนาะ ตุ๋นกินก็สามารถบำรุงม้ามกระเพาะอาหารให้แข็ง ให้แข็งแรง ตัวนี้ช่วยลดน้ำหนักคือถ้าม้ามกระเพาะอาหารแข็งแรงก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญเราดีนั่นเองเนาะ แต่หวยซัวเนี่ยคือเราก็จะเห็นทั่วไปคืออยู่ในชุดตุ๋นแบบนี้ ชุดตุ๋น อ่า ก็จะมีสมุนไพรหลายชนิดนะครับ ก็ต้องกินเป็นตำรับเพื่อทำให้เกิดฤทธิ์ในการบำรุงร่างกาย
มันก็จะส่งเสริมกันเนาะ
อืม ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงครึ่งครับ รับตรวจคิวแรกแปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็น
ใช่ ใช่ ถ้าจำ
ถ้ายังไงจะ walk in เข้ามาก็ inbox เข้ามาสอบถามก่อนได้
อืม
เนาะ
ใช่ ถ้าเม้นไหนที่ผมตอบไม่ ไม่ทันก็สามารถ
ส่งข้อความมาซ้ำได้เนาะ
อ่า
เผื่ออ่านไม่ทัน
อืม
เป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วตัวตึง ตึงตัว
เป็นเส้นเลือดสมองตีบใช่ไหม คือแน่นอนว่าการไหลเวียนมีปัญหาแน่นอนนะครับ คือการไหลเวียนพอมันมีการติดขัดบริในหลอดเลือดนะครับ ตรงนี้มันก็สะสมทุกวันทุกวัน มันทำให้เกิดตีบการตีบตันได้ตรงนี้ครับ ต้องปรับที่การไหลเวียนขึ้นไปบนบริเวณหัวและสมองให้ดีนะครับ แล้วตัวตึงเนี่ยหมายความว่าพอมันมีการตีบเนี่ยมันส่งผลถึงระบบประสาทในการสั่งการตรงนี้ครับ ร่างกายเลยมีรีเฟล็กทำให้เกิดการเกร็งตึงได้
มีอาการตึงขา
อ๋อถ้าตึงขาใช่ไหมครับ ตึงขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตึงช่วงเวลาไหน ยืนนานหรือว่าช่วงเวลานอนกลางคืนครับ อืม เนาะ
ก็คืออาการนี้เดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะนะ
เยอะมากเจอแทบทุกวัน
เส้นเลือดสมองตีบ
เจอแทบทุกวันนะครับ แล้วก็พวกตึงง่ายปวดง่ายกลางคืนอะไรพวกนี้ครับ
เป็นช่วงบ่าย มีอาการตึงขาช่วงบ่าย
ตึงขาช่วงบ่ายยืนนานหรือเปล่า ตรงนี้ต้องดูว่าเอ้ยเรามีการใช้งานด้วยหรือเปล่าครับ อืม
พอหลอดเลือดมันตีบเนี่ย มันก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่
มันก็ทำให้เกิดอาการตึงอาการชาได้เป็นปกติ
ใช่ คือแพทย์จีนเราอาจจะมีการมองเรื่องของการไหลเวียนของเลือดลมเป็นหลักเลยตรงนี้ครับ ถ้าเราไหลเวียนดีก็จะมีการปวดการการอะไรเงี้ยน้อยลง
อืมไม่ได้ทำอะไรก็ตึงเลยนะ
อืม
ก็อาศัยเหตุมาจากเส้นเลือดตีบนั่นแหละ
ใช่
ที่บอกไป พอเลือดมันตีบปุ๊บมันก็ไหลเวียนได้ไม่ดี
อืม เนาะ เอาพูดเรื่องถึงสมุนไพรจีนแล้วกัน สมุนไพรจีนเนี่ยรู้ไหมว่ามันมีมากี่พันปีแล้ว
โอ้โหนานมากเลยนะ น่าจะสักประมาณห้าพันปีได้ไหม
ตาม ใช่ คือปีนี้ปีพศอะไรแล้ว
สอง
สองห้าหกแปดใช่ไหมแต่สมุนไพรจีนเราเนี่ย
ห้าหกแปด
มีประมาณห้าพันปีแล้ว แสดงว่าอะไรคือเกิดก่อนวิทยาศาสตร์อีก คือมนุษย์เราเนี่ยเวลาเรากินอะไรเข้าไปครับ คนสมัยก่อนก็จะมีการจดบันทึกในตำราใช่ไหม มีการว่าเอ้ยกินตัวนี้แล้วร่างกายรู้สึกยังไงบ้าง กินตัวนี้แล้วโรคนี้หาย แล้วมีการกินมีการจดบันทึกไว้นะครับ แล้วก็มีการคิดค้นนะครับ เป็นตำรับยามากมายนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนวิทยาศาสตร์สมัยก่อนแบบแผนตะวันออกนั่นเอง
ใช่ใช่เป็นการทดลองซ้ำๆ
อืม
ว่าทานตัวนี้แล้วให้ฤทธิ์ยังไงให้ผลยังไงเนาะ
ใช่เนาะ
หลอดเลือดสมองตีบกินตัวไหนดีครับ
โอเค ตรงนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมองครับ แนะนำว่าเอ้ยเรามีการตรวจแผนกับแผนปัจจุบันให้ละเอียดก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็เข้ามาตรวจกับทางแผนจีนด้วย แล้วดูว่ามุมมองเราจะไปในทิศทางที่เสริมกันยังไงได้บ้าง เนาะ
อาจจะเอาผลแลบหรือว่าผลตรวจจากแพทย์แผนปัจจุบันมา ควบคู่กันประกอบ
ใช่ แล้วมันไม่ได้โรคสมองตีบมันไม่ได้เป็นโรคทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนว่าเราปวดท้องแล้วไปร้านยาร้านขายยาแล้วก็ซื้อยากินง่ายหายง่ายๆ อันนี้จะ
ใช่
จะเป็นโรคที่ค่อนข้างต้องต้องดูละเอียดนิดนึง
ใช่ยังไงก็แนะนำให้คนไข้เข้ามาตรวจก่อนก็ได้ครับ
ครับ
คุณอ้อย ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกพาคนไข้เข้ามาจริงๆหรือคนไข้ไม่สะดวกเข้ามาก็ติดต่อ inbox ข้อความมาก่อนก็ได้
อืม
ว่าสามารถใช้วิธีไหนได้บ้างเนาะ
โอเค เนาะ อ่ะ พูดถึงเรื่องตับแล้วกันเมื่อกี้มีคนถามเรื่องตับ เนาะ ตับเนี่ยจะเป็นอวัยวะของคนเราก็จะมีห้าห้าธาตุเนาะ
ใช่ใช่
มี มีไม้ใช่ไหมครับ มีไฟ มีดิน มีน้ำ มีทอง
อ่าใช่
ซึ่งห้าอันนี้ครับก็จะมีอวัยวะประจำของเขาในแตกต่างกัน อย่างเรื่องตับเนี่ยจะคือธาตุอะไรครับ
ตัด
ตับคือธาตุไม้
ตับไฟฟ้าไหม
อ่า เนาะ อ่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมองอย่างนี้ คือ ตับคือคือธาตุไม้ เรานึกถึงต้นไม้แล้วกัน ต้นไม้คนเราอ่ะมันก็จะมี อ่ะถึงไหนแล้วโอเค
นี่ครับได้เปิดเรื่องถ่ายไหม
อ่ะ ต้นไม้เราอะครับก็จะเป็นต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีการแผ่ก้านไปเรื่อยๆ
แล้ว เราต้องลงไลฟ์ก่อนไหม
ถูกไหม ต้นไม้ก็จะมีการแบบลัก เอ่อมีการแผ่ไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตับเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่เอ่อมีเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์โกรธอารมณ์นั่นนี่นั่น เพราะเนี่ยการบำรุงตับให้ดีคือจะสามารถช่วยในเรื่องของคนที่มีอารมณ์เศร้าได้นะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ เนาะ ปวดท้องเมนต้องทำยังไง ปวดท้องเมนใช่ไหมครับ อันนี้ปวดมา เอ่อก่อนมีประจำเดือนหรือเปล่า หรือปวดหลังมีประจำเดือนครับ อืม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วปวดท้องเมนเนี่ยคือต้องมีการปรับสมดุลร่างกายใหม่เรื่องเลือดนะครับ
อืม
ปวดก่อนมีระหว่างมี อันนี้คือ แน่นอนว่าระบบภายภายในเลือดมีการขับที่ไม่ดีแน่นอนนะครับ น่าจะมีเรื่องของ เอ่อลิ่มเลือดตอนมีประจำเดือนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีกินยาสมุนไพรจีนปรับสมดุลเลือดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะคะแป๊บหนึ่งขออนุญาตเซตระบบหลังบ้านนิดนึงนะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ
แป๊บเดียวไม่นาน